<coughs> ตอนนี้ผมจะ รีวิวปืน ชลบุรี FC นะครับ ก็อุปกรณ์เดิมมันคือเป็นที่เก็บเสียงนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนมันเนี่ย เป็น ที่เก็บแสงเนี่ย ความแรงมันจะเต็มที่ของมันนะครับ จะหายไปประมาณ 20 หน่วย นะ และ กล้องเปลี่ยนได้ครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้ พวก ตัวที่เป็น default มันจะดีกว่าครับตัวนี้ครับ ส่วนลูกปืน default มันจะมาเป็น แม็ก100นะครับ G36 C Max 100 100 เมตรนะฮะ ถ้าเราไปกดเปลี่ยนนะ มันเปลี่ยนได้นะ แต่พอมันเปลี่ยนเนี่ย ลูกกระสุนแม็ก100เมื่อกี้มัน drop พื้นไปเลยนะครับ ผมกด F6 มาใหม่ กลับมากดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่มันก็จะ drop ไอ้แม็กเดิมไปอีกอ่ะ ถ้าเป็นแม็กทั่วไปอ่ะก็เอาเหี้ยอะไรเนี่ย เต็มหัวกูเลยไอ้สัตว์เดี๋ยว อันนี้ เปลี่ยนปืนใหม่ มากันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทีนี้ ต่อไปเป็นปืน บุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์นี่ก็คือความต่างมันคือแม็กไปอยู่ด้านล่างแค่นั้นนะครับ ส่วนการใช้งานความแรงเหมือนกันหมดครับ แล้วก็สุพรรณบุรี FC เหี้ยอะไรกันเนี้ย ก็เหมือนกับปืนชลบุรีและไอรุ่นที่กำลังจะออกมาต่างๆนานานะครับ ก็คือว่า จะ เป็น default มาที่เลเซอร์ครับ แล้วก็ ถ้าเปลี่ยนเป็นไฟฉายก็สามารถกด F เพื่อเปิดไฟฉายได้ นะ
คนบานเนี่ย
นี่เราที่ผมเปิดไฟฉายอยู่แล้วเนี่ย มันทำเหี้ยอะไรกันไม่รู้ครับผมงง คราวนี้มันไม่เคยเล่นกันวะ เนี่ยไฟฉายมันเปิดได้ แล้วก็จะมีปืนของสโมสรต่างๆอีกนะครับ ก็ ช่วยโหวตกันนิดนึงว่า อยากจะได้มีสโมสรอะไร ตอนนี้ก็กำลังทำเมืองทองยูไนเต็ดอยู่นะครับ การท่าเรือไหม หรือเปล่า ผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ติดตามบอลเท่าไหร่ ก็รู้ว่าพวกทีมพวกนี้ดังๆมันมีพวกนี้ แล้วก็ ปืนนี้ติดลายเส้นนะครับเขียนว่า warz3 อยู่ที่เนี่ยเห็นประตูสุพรรณบุรีเนี่ย เป็นลายนูนนะฮะ และส่วนสีขาวของช้างของคำว่าสุพรรณบุรีครับตอนกลางคืนมันจะ เรืองแสงนะครับ ทุกตัวครับเรืองแสงหมดครับพวกสโมสรฟุตบอลนะครับ อัตราการยิงนี่ดีมากเลยฮะแต่ผม ลงไปกับไอ้พวกนี้มันยิงผมแน่นอนครับ ทั้งไอ้ ดูแล้วกูจะได้ลงไหมเนี่ยโอเคผมจบคลิปแค่นี้ดีกว่าครับลงไปตายแน่ๆฮะ <laughs> กูรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่ฮะไอ้หนูไอ้ห่าเอ้ย บักหาบักหา <laughs> โอเคจบคลิปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ